มาเบิ่งอันสวนเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ ก่อนออกไปเฮ็ดงาน เบิ่งนี่ ให้มาชมสวนสักหน่อย หยังใบบัวบก เบิ่งผักขะแยงเนาะ ช่วงนี้ยุ่งยุ่งต้องแล่นออกไปเฮ็ดงานเนี่ย อันนี้เช้าอยู่ มาเบิ่งผักแว่นพี่น้อง ไป เนี่ย ผักแป้น ผักแป้น นี่ เบิ่งนี่ สวนผักแป้นมันยอดงามงาม เด้อพุ่นน่ะ กำลังคาน เบิ่ง เบิ่งเด้อ อันนี้ผัก นี่ อันนี้ฟักเนาะ ผักอีหยัง ผักปัง เนี่ย ผักปัง เดี๋ยวย่างเบิ่ง ย่างเบิ่ง <laughs> เฮ็ดให้มันคานขึ้นเนี่ย กระทกลกกับบักละ ลงกันนะคุณละ เนี่ย ผักอีเลิศ โอ้ บ่แม่นผักอีเลิศ ผักหยังเนาะ ผักหนอก ผักหนอก เนี่ย กำลังคาน เบิ่งพริกกำลังออกลูกเนาะ กะเหรี่ยงฝรั่ง เบิ่งบวบ กระทกลก งามคักพี่น้อง นี่ สวน Mae Na โอ้ อันนี้ลืมบอก ต้นอิหยัง เอามาลองมาเพาะเบิ่งเนาะ คาสตัญญา แต่ว่ามันเป็นโรค ต้นเกาลัดเห็นไหม เนี่ย ลองเอามาชำเบิ่ง แล้วก็ห่อเพิ่นไว้จั่งซี้ เพื่อแตกฮากออกมาเนาะ มาเบิ่งนี่ อันนี้ก็ต้นแอปเปิลน้อย บักทันน้อย เบิ่งอันที่ชำแล้วเนาะพี่น้อง เอ้ย ใช่เบิ่งอวดแหน่จักหน่อย นี่ชำแล้ว ใบออก อันนี้ลองมาชำแบบนี้ล่ะ ลองเฮ็ดจั่งซี้เนาะ เบิ่งว่า มันสิออก เพิ่นสิออกมาคือกันบ่เนี่ย เนี่ย ลองชำเบิ่งละ โอ้ บ่มีฮอดที่สิย่างพี่น้อง เบิ่งต้นคุณละ กำลังคานขึ้น เบิ่งต้นบักพริกลอยฟ้า บักพริกลอยฟ้า <laughs> ลองปลูกเบิ่งนี่ เนี่ย เบิ่งต้นเพิ่นนี่ เนี่ย แล้วก็นี่ อาจสิได้ผลเนาะพี่น้อง ปลูกข้างล่างบ่อยากขึ้น เนี่ย ปลูกจั่งซี้ เบิ่งต้นบักละ ต้นคุณละนี่ เพียบเลย ลงดินบ่ค่อยปานใด เพิ่นหายใจบ่ออกเนาะ มันทรายมันมีอยู่ในนี้ คือ เนี่ย ก็เลยเอามาใส่กระถางเนี่ย ลองใส่กระถางเบิ่งว่าเพิ่นสิเป็นใด หน้าหนาวก็ยกเข้า เบิ่งให้เบิ่งต้นนี่ อุ้ย มะละกอ ใหญ่กัน อันนี้แอปเปิลน้อย อันนี้ต้นเกาลัด อันนั้นต้นนั้นต้นแวนเนอร์ แวนเนอร์เนี่ยเป็นคล้ายๆแบบพวกถั่วเนาะ เบิ่ง นี่ ออกไปเบิ่งสวนข้างนอก สวนฮกๆ เวลาก็บ่มีเฮ็ด พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่ง เบิ่งสวน งาม กำลังงามนะ กำลังขึ้นงามๆ ถ่ายเบิ่งก่อนไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง เพิ่งนี่เพิ่ง 8 โมงกว่า มื้อนี้งานหลายหลายนะ ใบพลูคาว ขึ้นมาเป็นหย่อมๆ เพราะว่าขุดออกจากหม่องนี้เนาะ นี่ <coughs> อันนี้ Mae Na เฮ็ดเอง เฮ็ดใส่ เอาหินมาใส่เนาะ ขุดพลูคาวมาใส่กระถางนี่ แล้วก็ฮอสตา ต้นเนี่ยเอามาปลูก แล้วก็ต้นผักกูดเนาะ เนี่ย อันเอาหินมาใส่เฮ็ดเป็นขอบๆ เนี่ย เบิ่งนี่ มันเมื่อยเนาะ ทั้งงานนอกบ้าน ทั้งงานในบ้านเนาะพี่น้อง เอ้ย จะเบิ่งนี่ เบิ่ง งามคัก ผักไอ้นี่กำลังออกดอก ผักหินน่ะแหม เบิ่งต้นหอม มีฮอดกระเทียมพร้อมเด้ เนื้อนี่ต้นกระเทียมนี่ กระเทียมนี่ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ เนี่ย ปีที่แล้ว พอเพิ่นแตกออกเพิ่นก็ได้จั่งซี้เนาะ ไปเบิ่งสวนฮกๆ อันนี้ฮอสเตอร์ อันนี้สีนี่ได้มาจากไอ้น้องสาวเพิ่น นี่ล่ะ เฮ็ดสวนหย่อมไปละ แต่ก่อนมันก็เป็นฮกจั่งซี้เนาะ เนี่ย นี่ต้นผักคาด ผักคาดแก้ปวดฟัน ลองเอาต้นบักละออกมาข้างนอกเบิ่งดู มันสิเป็นหน่วยให้บ่ ผักแพว ผักคาดเนาะ เนี่ย ปลูกสะระแหน่ใต้ต้นไม้ มาเบิ่งเด้อพี่น้อง เนี่ย จะเบิ่งผักชีเด้อบัดนี้ ผักชีหยังมาหลายคักหลายแหน่แท้พี่น้องเอ้ย หลายจนพุ่งผักออกดอกหมดแล้ว นี่ อันนี้ผักในสวน Mae Na เด้อค่ะ มาเบิ่งอันหอมนี่ ไม้เซน หอมอันนี้เนาะ ออกต้นใน พอออกดอกปุ๊บเพิ่นสิออกต้นอยู่นี่ เนี่ย แล้วก็มันก็สิมีหัวจั่งซี้นี่ เห็นบ่ หัว อันนี้บ่ชัดเนาะ นี่ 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 ต้นหัวอยู่ในนี่ ในต้นนี่ เพิ่นออกหัวออกดอกเนาะ เป็นหอมแดงธรรมดานี่ล่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาเบิ่งสลัด นี่สลัด เบี้ยหอม เพิ่งหดน้ำ ปลูกหลายก็เปลืองน้ำเนาะพี่น้อง น้ำแฮงแต่แพงอยู่เดนมาร์ก เดี๋ยวเบิ่งเรื่อยๆ เนี่ย เบิ่งผักกุ้ยช่าย หอมแปลงนี่ สิปลูกเอาไว้เอาพันธุ์เนาะ หอมแบงเดนมาร์ก ซื้อก็แพงๆ เบิ่งนี่ ผักกุ้ยช่าย งามบ่พี่น้อง เบิ่งไกลๆ นี่ เบิ่งไกลแนมบ่ค่อยเห็น แล้วก็ผักชี เม็ดของปีที่แล้วเหี่ยเนาะ งามคักงามแน่ สิได้ถอนถิ่มละพี่น้อง เพราะหลายเกิน หลายก็หลายเกิน ผู้กินกินจนฮาก ผู้อยากอยากจนตาย <laughs> พยายามเกิดปลูกหลายๆ ก็บ่เกิด เนี่ย คือถอนหญ้าก็ถอนตามมีตามเกิดนะ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งเนาะ หลายคักหลายแน่ โอ้ย หลายจน เดี๋ยวไปเบิ่งสวนอีกฝั่งหนึ่ง เบิ่งให้จบเลยเด้อพี่น้อง เจ้าสิได้ฮู้ว่า ถ่ายคลิปมันมีหยังนี่ ถ่ายคลิปดีๆ นี่ มีแต่ผักชีพี่น้อง เต็มอยู่ มันเกิดของปีที่แล้วก็บ่ได้ถอนฮอดหญ้า เบิ่งดู เวลาก็บ่มี มีอย่างเดียวคือถอนทิ้งเนาะ ว่าปลูกหยังก็บ่ได้ เพราะพอฝนตก แล้วก็พอมันแห้งแหน่จักหน่อย ก็สิมีผักซุมหมู่นี้ขึ้นมาแหม เนี่ย ผักซุมผักชี อันเม็ดมันเหี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ เบิ่งแก่นตะวัน ขุดถิ่มปานใดก็ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนี่ <laughs> โอ้ย จะแม่น พุ้นน่ะ อันนี้ก็ปลูกบักอือเด้นี่ ทั้งอือเนี่ย แล้วก็สควอช บักบวบเดนมาร์ก มันหลาย นี่ก็ถั่ว บ่มีเวลาหอดมาถอนหญ้า เบิ่งนี่กำลังคานเครือขึ้นเต็ม มีแต่ผักชีนี่ เบิ่งพี่น้อง อันนี้ก็แม่นนะ เต็มไปหมดเลยเนี่ย ฮกขนาด เดี๋ยวถ้าถอนหญ้าสิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ย หลายคักหลายแน่ ไปเบิ่งคะน้า อันนี้คลิปถ่ายธรรมชาติเด้อพี่น้อง สิบ่ตัดคลิปเด้อ สิบ่ตัด เบิ่งคะน้านี่ คะน้าไทยเนาะ บ่แม่นคะน้าฝรั่งนั่นนะ หลังจากหนาวมา 2 เดือนที่แล้วก็กินคะน้าฝรั่ง แต่พอตอนนี้ก็กินคะน้าไทยเด้อพี่น้อง นี่ คะน้าไทย เบิ่งพุ้น กำลังออกดอก โอ้ย สวนฮกฮก บ่มีฮอดเวลา เดี๋ยวสิต้องออกไปเฮ็ดงานแล้วนี่ มื้อนี้งานหลายหลายพี่น้อง โอ้ย เนี่ย ก็ต้องออกไปเฮ็ดงานเบิ่ง อันนี้บ่ได้หว่านดอกเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันเกิดตั้งแต่ของปีที่แล้วเม็ดมันเหี่ย เนี่ย เบิ่ง ต้นไม้ขนาดตัดออก หลายคัก ขนอันของออกไปถิ่มไว้ข้างนอก เบิ่งภูข้าว คลิปนี้ก็จบแค่นี้เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวอัน Mae Na สิถ่ายมาให้เบิ่งใหม่ดอก เดี๋ยวสิถ่ายแบบ เก็บแล้ว <laughs> ถอนหญ้าแล้วจั่งสิถ่ายเบิ่งใหม่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณค่ะ